สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Vaseline ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้มีคุณประโยชน์ เยอะมากๆเลยค่ะไม่ใช้ได้ทั้งทั่วตัวเลยนะคะ ไม่แม้กระทั่งปากหรือว่าตาหรือว่าขนตาของเราขนคิ้วผม หรือแม้จะ ข้อเท้านะคะ มันจะช่วยทำให้ผิวไม่แห้งไม่หยาบกร้านทำให้ผิวดูชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวดูนุ่มค่ะ สามารถปกป้อง ผมของเราได้นะคะ แบบทำให้มันดู เงางามประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะใช้กับขนตาของเราให้มันดูงอนงามขึ้น หรือว่าทำให้มันดูยาวขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้ทั่วหน้าได้เลยแบบใช้ให้ใช้ตรงจุดด่างดำของบนใบหน้านะคะ แล้วก็สามารถใช้ตอนสภาพอากาศที่ทำให้ผิวหนังของเรา แห้งแล้วหยาบกร้านได้ อย่างเช่น มือของเรานะคะ หรือว่าข้อเท้าของเราตรงตาตุ่มของเรานะคะ ทาไปเลยค่ะ มันจะทำให้ตาตุ่มของเราเนี่ย ดูชุ่มชื้นขึ้น ไม่ไม่แตกนะคะ ทำให้แบบ ผิวเราดูนุ่มนวลสภาพดีขึ้นเลยค่ะ ค่ะสภาพเนื้อครีมนะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นเหมือน ครีมที่ ทั่วไปอะค่ะ มันจะเป็นเนื้อครีมนิ่มๆนะคะ ทาได้ทุก ทั่วใบหน้าเลยค่ะ แล้วมันมีกลิ่นที่ หอมมากๆเลยค่ะ มีหลายสี หลายแบบเลยนะคะ ให้ไปเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการรีวิว Vaseline ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ